สวัสดีครับ หยงครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์ส The Stock Blueprint ซึ่งในส่วนของผมเนี่ย ผมจะมาพูดถึงเรื่อง หุ้นเติบโตหรือว่าหุ้น Super Stock นะแต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเนี่ย ผมว่าผมอยากแนะนำตัวเองให้พวกเราฟังนิดนึง ผมเอง เทรดหุ้นมาตอนนี้ก็เรียกว่า 10 ปีได้แล้วนะ และเป็น 10 ปีที่ต้องยอมรับว่า 10 ปีที่ผ่านมาในตลาดหุ้นเนี่ยมีสีสันเยอะจริงๆนะครับ มีทั้งช่วงดราม่าก็เยอะ มีทั้งช่วงน้ำท่วมผมก็ผ่านมาแล้ว ปฏิวัติผมก็เจอมาแล้วนะผมเองเริ่มต้นกับการเข้ามาลงทุนคล้ายๆกับพวกเราทุกคน คือ ก็เห็นว่าเฮ้ยตลาดมันมีโอกาสที่จะเข้ามาทำกำไรนะพอเริ่มศึกษาสิ่งแรกที่เห็นเลย ก็เห็นเรื่องกราฟนะหลายๆคนก็รู้จักผมในแง่ที่ว่าเฮ้ยหยงเทรดกราฟนี่นะพอศึกษาเรื่องกราฟเนี่ย มันดีมากเลยนะ มันช่วยให้คุณ make money หรือว่าดึงเงินจากตลาดได้จริง เรื่องนี้ผมกล้าเอาหัวประกันเลย คุณสามารถดูกราฟแล้วดึงเงินออกจากตลาดได้จริง แต่มันก็มีข้อจำกัดของมันอยู่เหมือนกัน ซึ่งผมจะมาเล่าให้ฟังในคอร์สนี้ เวลาเริ่มเทรดเราโฟกัสกับการเล่นเร็วๆนะครับ เฮ้ยหมุนเงินจากตลาดดึงเงินจากตลาด แต่อย่างหนึ่งที่ผมเริ่มเห็นก็คือว่าพอคุณเทรดเร็วอยู่เรื่อยๆไปสักพักเนี่ยมันเริ่มชนเพดาน ความหมายคือเงินคุณมันไม่สามารถไปต่อได้มากกว่านี้แล้วอ่ะบางคนชนเพดานจะ10 ล้าน บางคนอาจจะ50 ล้าน บางคนอาจจะ100 ล้านแล้วแต่ทุกคนที่เป็นสายเทรด pure ๆกราฟ pure ๆจะชนเพดานนี้ทุกคน และเขาไปต่อไม่ได้ คุณถึงไม่เห็นเศรษฐีพันล้านที่เป็นสายเทคนิค ในคอร์ส The Stock Blueprint ผมก็จะมาอัปเดตว่าผมทำยังไงที่จะข้ามผ่านเพดานอันเนี้ยขึ้นมา วันนี้ต้องยอมรับว่าเริ่มเทรดช้าลง เริ่มสุขุมมากขึ้น และ หวังแต่ละครั้ง ทำกำไรแต่ละคำเนี่ยก็หวังคำที่ใหญ่มากขึ้น ทุกๆคำจะเป็นกำไรที่สามารถดันพอร์ตให้เรารวยขึ้นได้ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะนำมาถ่ายทอดให้พวกเราฟังในวัน สาธยายมาเยอะขนาดนี้สิ่งที่ผมต้องการจะบอกคือ เฮ้ยเรามาเรียนรู้เรื่องหุ้นกัน แล้ว ไม่ใช่แค่เรียนรู้เรื่องหุ้นธรรมดา แต่เรียนรู้เรื่องหุ้นเติบโต ซึ่งผมจะไม่ได้บอกให้คุณแบบเอ้ยหลับหูหลับตาหุ้นตัวนี้โตหุ้นตัวนั้นโตจริงๆทำงั้นไม่ได้ แต่ผมจะมาบอกว่าในการปั้นพอร์ตหุ้นเติบโตคุณต้องทำอย่างไร เป็นพอร์ตหุ้นเติบโต 101 ผมบอก trick คุณเลยนะ อันนี้รู้แค่ 2 คนอย่าบอกใครอีกเลยนะ อยากรวยจากหุ้นเติบโตสิ่งที่คุณโฟกัสมี 2 อย่าง 1. ต้องคัดหุ้นให้ดี 2. ต้องมี Money Management หรือการบริหารหน้าตักที่ดี เทคนิคอะเรื่องรอง พูดแบบนี้เลยนะ และนี่ผมพูดจากคนที่เป็นสายเทรดเทคนิคจ๋าๆด้วย เพราะว่าถ้าคุณให้น้ำหนักกับเทคนิคมากๆ ปัญหาคือ ถือไม่สุด แล้วคุณรวยไม่สุด และอย่าเชื่อผมเถอะว่าการรวยไม่สุด หรือการถือไม่สุดเนี่ยมัน hurt คุณขนาดไหน ผมยังจำได้เลยว่าในอดีตเนี่ย ผมเคยพูดเรื่องนี้ให้ใครหลายคนฟังตอนที่ผมสอนในคลาสนะ ผมอ่ะเคยเข้าหุ้น KTC อ่ะ ถ้าเทียบกับพาวันนี้เข้าที่ราคาบาท 50 แล้วผมซื้อไป 15 ล้าน ผมยังจำได้เลยประมาณปี 2012 201 2012 2013นี่แหละ ซื้อไปบาท 50 แล้วก็จำได้นะวิเคราะห์บอกว่าเนี่ยราคาแค่ประมาณบาท 60 ก็ออกได้แล้ว ผมบอกเฮ้ยไม่ใช่ไปไกลกว่านั้น แล้วผมก็ถือไปตลอด ถือไปตลอด ถือไปตลอดจนกระทั่งหุ้นขึ้นมาประมาณ 4 บาท แล้วผมก็บอก เป็นไงอ่ะ เห็นยัง แล้วผมก็ขายไปหมดเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือหุ้นไปไกลถึง 10 บาท 11 บาท แล้วล่าสุดไปถึง 30 กว่าบาท พูดง่ายๆ คือถ้าผมถือนะ เฉพาะไอ้หุ้นตัวนี้ตัวเดียวที่ลงไป 15 ล้านนะ วันนี้ผมน่าจะมีอย่างน้อยประมาณ 350 ล้านแล้ว การขายเร็วคือค่าโง่ประเภทหนึ่ง แล้วมันทำให้ผมรวยไม่สุด บทเรียนอันเนี้ยมันแพงมากสำหรับผม แพงถึงขั้นที่วันนี้ต้องมาออกแบบในเรื่องการคัดหุ้นและการวาง Money Management ในหุ้นเติบโต อย่าขายหมูเหมือนผม มัน hurt จริง ๆ และทุกครั้งที่คุณภาวิทย์พูดเรื่องหุ้น KTC เนี่ยมันฟังแล้วจี๊ดจี๊ดเข้ามาในหัวใจ รู้ได้ไงว่าหุ้นตัวไหนอยู่ในระยะเติบโต เพราะกราฟขึ้นเหรอ อย่างที่ผมบอกคุณอะถ้ากราฟขึ้นไปแล้วขึ้นไปเยอะๆแล้ว ทุกคนรู้แล้ว คุณต้องเริ่มซื้อ คุณต้องหัดเรียนรู้ที่จะซื้อหุ้น ตอนที่หุ้นเริ่มขึ้น โอ้โห อันนี้นะคุณเอ๋ยโคตรยาก แต่อย่างที่บอกครับ ถ้าทำได้คุณจะ up level ขึ้นไปได้อีกที ซึ่งไม่ต้องกลัวนะ ผมมี way ที่จะมาเล่าให้คุณฟัง วิธีของผมจะเป็นวิธีที่ ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน พูดอย่างนี้แล้วกัน แต่พิสูจน์มาแล้วว่า work เวลาคุณเริ่มหาหุ้นหรือเริ่มหา story ของหุ้น ถ้าคุณไปไล่หาข่าวหุ้นแต่ละข่าว คุณเข้าไปไล่หาข้อมูลพื้นฐานหุ้นแต่ละตัวทำแบบนั้นเนี่ย ข้อมูลมันเยอะเกินไป information overload คุณเพี้ยนพอดี trick ของผมคือเริ่มดูที่ผลก่อน แล้วค่อยตีดกลับมาหาเหตุ หมายความว่าเริ่มดูว่าหุ้นตัวไหนเริ่มขึ้น แล้วคุณค่อยมาหาเหตุว่าทำไม มันขึ้น มันขึ้นเพราะปั่น มันขึ้นเพราะมี story มันขึ้นเพราะผลประกอบการดีอยู่ที่คาดเอาไว้ ฉะนั้นเริ่มที่ผล ค่อยแกะมาหาเหตุแล้วค่อยตัดสินใจว่าเหตุนี้มันสามารถไหลต่อไปได้หรือเปล่านะครับ ฉะนั้นเริ่มที่ Effect แล้วกลับมาดูที่ Cause วิธีนี้จากประสบการณ์ใช้แล้ว work กว่า แล้วแน่นอนสายกราฟเนี่ย กราฟคือผลถูกต้องป่ะ คุณเริ่มดูที่กราฟก่อน ถ้ากราฟเริ่มขึ้น ค่อยมาดูพื้นฐาน ผลประกอบการดี ค่อยมาดูพื้นฐานเพิ่มเติม trick ของผมนะ อันแรกเริ่มแล้วนะ สาธยายมากันเยอะแล้ว ผมว่าเรามาดูของจริงกันดีกว่า อย่างแรกเลยคุณต้องมี Account ของ TradingView ช่วงที่ผ่านมา Earning ในแต่ละไตรมาสเนี่ยมีบางช่วงนะ Earning ดู CPALL นะ Earning มี drop แต่ก็ยกกลับขึ้นมาได้ มี drop ยกกลับขึ้นมาได้ แต่พอช่วงเริ่มเติบโตคืออะไร มี drop นิดนึง แต่ก็ขึ้นกลับมาได้ อย่างรวดเร็ว drop 1ไตรมาสแล้วก็ขึ้นกลับมาได้ แล้วขึ้นต่ออีก 3 ไตรมาส drop 1ไตรมาสขึ้นต่ออีก 2 ไตรมาส drop 1ไตรมาสขึ้นต่อ แต่ทันทีที่เริ่ม drop 2ไตรมาส หุ้นไม่ทำ new high แล้วเห็นปะนะครับ ฉะนั้นตรงอย่างที่ผมบอกหาช่วงที่กำไรเริ่มกำไรติดกันประมาณ 2 ไตรมาสเริ่มเข้า แต่ถ้ากำไรลดลง 2 ไตรมาสติด หุ้นตัวนี้อาจจะหมด phase เติบโตในระยะสั้นของเขาแล้วก็ได้ ก็เป็นจังหวะขายหุ้นของคุณนะครับ นอกเหนือจากการดู earning per share แล้ว แน่นอนเราต้องมาดู free cash flow ที่เราคุยกันเมื่อกี้ ลักษณะเดียวกันเลยครับ คือคลิกเข้าไปที่ financials แต่อย่างที่บอกของคุณจะไม่มีเหมือนผมแบบนี้ อันนี้ผม mark ไว้แล้ว ในตรงนี้คุณก็เข้ามาที่ cash flow ผมเห็นว่าพอ free cash flow มันเริ่มขึ้น earning มันก็เริ่มขึ้น แถวเนี้ยหุ้นเริ่มน่าสนใจ ผมก็จะเริ่มพิจารณาซื้อจากแถวนี้ จากแถวนี้นะครับ คุณเห็นไหม earning เริ่มขึ้น earning free cash flow ขึ้น earning ดีดนะครับ แต่ในชีวิตจริงนะ หลับหูหลับตาเข้าไปเลยก็แหมก็นิดนึงปะ คุณก็อยากจะดูกราฟ เพื่อดูว่าระดับที่เขามองเป็นแนวรับแนวต้านเนี่ยมันประมาณไหน เพราะผมว่าแบบคุณก็ควรจะทำตราบใดที่มันไม่เยอะเกินไป ฉะนั้นผมจะ mark ให้คุณดู เอาพวก cash flow เอาพวกตรงนี้ออกไปก่อน ฉะนั้นสิ่งที่ผมทำนะ ผมก็จะมาดูว่าตอนนี้หุ้นเนี่ยมีแนวรับแนวต้านอยู่ไหน แบบ basic เลยคุณ มีต้านอยู่ 50 รับเนี่ยมีระดับหนึ่งอยู่ประมาณ 38 แล้วก็อาจจะมีระดับหนึ่งใกล้ๆ แถวๆประมาณ 39 แถวๆเนี้ยเรามองเบื้องต้นมองแค่นี้ และผมจะเล่าให้ฟังว่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่คุณสามารถดูว่าต้นทุนเฉลี่ยของคนที่เล่นหุ้นในรอบที่ผ่านมาอยู่ประมาณเท่าไหร่ การรู้ต้นทุนเฉลี่ย คือเหมือนกับรู้ว่ารอบนี้ที่เขาเล่นกันน่ะเขามีต้นทุนอยู่เท่าไหร่ ส่วนใหญ่นะ เวลาราคาลงมาที่ต้นทุน มันก็จะรับอยู่ หรือว่าราคาทะลุต้นทุนไปแล้ว มันก็มักจะไปต่อจริงนะครับ ฉะนั้น trick ในการดูต้นทุนเฉลี่ยอันหนึ่ง มันจะเป็นเครื่องมือที่ชื่อว่า volume profile คือดูว่าคนสะสมหุ้นอยู่แถวนี้นะ อ่ะคุณหยง พอที่จะคัดไอ้หุ้น Super Stock นี้พอได้แล้วแหละ ผมก็ต้องบอกว่าคัดหุ้นเป็นก็ไม่ได้แปลว่าพอร์ตจะโตเสมอไปนะ ฟังดูแปลกว่ามันไม่พอ เพราะอะไร เพราะคุณต้องรู้ว่าคุณควรจะใส่เงินไปเท่าไหร่ด้วย เพราะการที่คุณบอกนี่คือหุ้น Super Stock นี่คือหุ้นที่คุณคิดว่าเป็น Super Stock แต่มันจะไปจริงหรือเปล่า มันจะขึ้นเด้งหนึ่งอย่างที่คุณคิดหรือเปล่า เฮ้ยไม่รู้ไง ถ้าคุณอัดดินปืนทั้งหมดเข้าไปเป็นกระสุนปืนใหญ่ยิงปั้ง มีพอร์ตล้านใส่ล้านนะ มีพอร์ตล้านใส่2ล้าน คุณก็ไม่มีเงินเหลือให้กับหุ้นตัวอื่นเลย แล้วถ้าหุ้นที่คุณเลือกมันไม่ไปขึ้นมา เซ็งเลยนะเว้ย แล้วความ hurt คืออะไรรู้ป่ะ ในตลาดหุ้นสิ่งที่ทำให้คนอึดอัดที่สุดคือ หุ้นเราไม่ขึ้น หุ้นคนอื่นขึ้น แล้วพอคนอื่นขึ้นทุกวันนี้มีโซเชียลเขาก็ชอบโพสต์ว่าเฮ้ยเนี่ยหุ้นตัวนี้ขึ้นอีกแล้วบวกอีกต่อวันแล้ววันนี้ก็บวกวันนั้นก็บวกของคุณไม่ไปไหนเลย การเปรียบเทียบเนี่ยทำคนพังมานักต่อนักแล้ว ผมเองจะซื้อรถเนี่ยผมโดนเปรียบเทียบเลยต้องเปลี่ยนรุ่นเลยนะครับ <laughs> มันทำคนพังมานักต่อนักแล้ว ฉะนั้นสิ่งสำคัญตอนนี้คือคุณควรจะวางเงินอย่างไร ที่ 1 บริหารความเสี่ยงได้ 2. ถ้าหุ้นมาคุณต้องได้ประโยชน์สูงสุดจากมัน ผิดทาง stop loss ถูกทางแล้ว profit run พอได้ละ อันนั้นมันเก่าแล้ว เราคุยอันใหม่ดีกว่า ต้องออกแบบให้เอื้อกับการเติบโตของหุ้นหรือหุ้นเติบโตด้วยนะครับ ย้ำเลยนะ psychology สำคัญ แต่ผมพูดไปหมดแล้ว บางคนบอกว่า เฮ้ย คุณต้องมี mindset นักลงทุนเคยได้ยินไหมคำว่า mindset นักลงทุน ผมจะบอกว่า mindset นักลงทุนคืออะไรวะ ให้ตีความง่ายๆเลยนะ มันเหมือนคุณเข้าใจปรัชญาการลงทุน โอ้โห แม่งฟังไม่รู้เรื่องเข้าไปใหญ่ ผมอยากจะบอกว่า psychology การลงทุนคือ การลงทุนคุณทำเพื่ออะไร ถ้าคุณหาเหตุผลของมันได้ นั่นคือ mindset ที่คุณ define กับมันแล้ว คนบางคนบอกพี่ผมขอตังค์กินข้าว สมมุติผมขอตังค์แค่เทรดแต่ละวันเนี่ยขอให้ตังค์กินข้าวก็พอ อย่างนั้น mindset เขาก็คือขอเป็นกระแสเงินสดระยะสั้น เทคนิค money management อะไรก็ตาม มันจะโฟกัสไปทางเพื่อการสร้างกระแสเงินสดระยะสั้น การเล่นเร็วอย่างเดียว มันจะได้นะ ได้เงินเร็ว แต่ไม่เคยได้คำตอบ แต่ผมเข้าใจนะว่าเวลาบอกว่าพอร์ตเราควรเสี่ยงเท่าไหร่เนี่ยเราไม่มีตัวเลขเริ่มไง คือมันไม่มีbenchmark หรืออะไรเลยเหรอ ในมุมมองผมแล้วกันนะ ในมุมมองผมคือเวลาพอร์ตเล็ก พอร์ตหลักแสน2แสน3แสนเนี่ย เสี่ยงได้เยอะหน่อย อย่างแรกเลยถ้าเสี่ยงน้อยมาก คุณแทบจะไม่เห็นผลตอบแทนเลย อย่างที่ 2 คือให้พูดก็พูดเถอะว่า 1 2 3 แสนเป็นเงินก้อนที่ถ้าไม่ตายหาใหม่ได้ไม่ยากพูดอย่างนี้แล้วกัน แต่ถ้าพอร์ตใหญ่พอร์ตระดับล้าน2ล้าน5ล้านแล้วอ่ะผมว่าคุณจำเป็นต้องเสี่ยงให้มันน้อยลงมาหน่อย เพราะว่าเงินมันเริ่มเป็นก้อนใหญ่ ถ้าเสียไปเอากลับมาอีกทีมันอาจจะยากมากขึ้น ฉะนั้นพอร์ตเล็ก ผมว่าเสี่ยงได้เยอะหน่อย พอร์ตใหญ่เสี่ยงให้น้อยหน่อย แต่เริ่มต้นก็ตั้งไว้สักประมาณ 10%ถ้าคุณไม่โอเคกับ 15%ที่ผมบอกก็สัก 10%ก็ยังดี แต่ อย่าไปคิดว่าพอร์ตห้ามเสียหายเลยแบบเฮ้ยแบบโห draw down หรือว่าขาดทุนลงมานิดนึงก็ไม่ได้ อย่าคิดแบบนั้น เพราะทำแบบนั้นแล้วพอร์ตไม่โต ผมเคยเจอบางมุมมองบางคนที่เล่นแบบเล่นเร็วมากๆ ซื้อปุ๊บหุ้นต้องขึ้น ถ้าหุ้นลงมา 1 ช่อง 2 ช่องออก โอ้โห คุณเอ๋ยชาตินี้ถึงชาติหน้าก็ไม่เคยได้คำใหญ่ เพราะว่าอะไร เพราะไม่เปิดโอกาสให้หุ้นมันกระเพื่อมบ้างเลยนะครับ ฉะนั้น อย่าไปบอกว่า เฮ้ยพอร์ตนะขาดทุนห้ามเกิน 2%ห้ามเกิน 2%อย่างนั้นผมว่ามันน้อยเกินไป สัก 10ถึง15 คือตัวเลขเริ่มที่กำลังดี เรามาดูตัวอย่างกัน เราก็ได้พอทราบแล้วว่าการดู free cash flow เป็นยังไงนะครับ การดู earning หรือว่า EPS เป็นยังไง แล้วการดู volume profile เบื้องต้นเป็นยังไง แต่ผมคิดว่ามันน่าจะได้ประโยชน์ ถ้าคุณได้เห็นการเอาเครื่องมือทั้งหมดตรงนี้มาใช้ร่วมกันในกราฟจริง อ่ะ ผมขอยกตัวอย่างหุ้นตัวนี้ก่อนละกัน หุ้น B.Grimm B.Grimm เนี่ย list เข้ามาในตลาดประมาณปี 2017 ประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ perform ได้อย่างดีเยี่ยมตัวหนึ่ง ผมยังจำได้เลยนะในช่วงแรก ที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาด้วย PE ที่ไม่ได้ถูกขนาดนั้น แล้วคนก็บอกว่าหุ้นโรงไฟฟ้ามันจะไปสักแค่ไหนเชียว แต่กลายเป็นว่าในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ 2018 และ 2018 ถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณ 2 ปี 2 ปีกว่ายังไม่ถึง 3 ปี หุ้นเนี่ยขึ้นไป peak เนี่ย IPO ที่มันไม่ถึง 20 บาท หุ้นขึ้นไป peak ประมาณ 60 บาท ขึ้นไป 3 เด้ง ไม่ธรรมดาเลยนะคำถามคือวันนี้เราเห็นว่าหุ้นมันขึ้นมาได้ขนาดนี้ แต่ณ moment ที่หุ้นยังอยู่ที่ประมาณ 20 บาท หรือ3หรือแม้กระทั่ง 30 บาทเนี่ย เราจะพอมี indicator หรือมีอะไรช่วยดูได้ไหมว่าหุ้นตัวนี้จะสามารถไปได้ไกล หุ้นตัวนี้จะมีศักยภาพในการเป็น super stock ได้ไหม เราจะเอาเครื่องมือที่เราได้คุยกันเนี่ย มาใช้ด้วยกัน อย่างแรกนะครับ ผมก็จะพลอตอะไร พวกเราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่า ทั้งในเรื่องของการคัดหุ้นก็ดี และในเรื่องของ Money Management ก็ดีเนี่ยเมื่อเราได้ออกแบบมันดี และนำมารวมกันอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมันสามารถทำกำไรให้เรามากขนาดไหนนะครับแน่นอนแหละเวลาผมพูดเรื่องการลงทุนเนี่ยการพูดผ่านสไลด์แบบนี้ มันฟังดูเหมือนง่ายทั้งนั้น หลายคนจะพูดว่าเฮ้ยทำจริงไม่ง่ายอย่างที่คิดนะ ลงมือลงทุนจริงๆเนี่ย มันเป็น step ที่ต้องใช้ความกล้า พอสมควร แต่ผมคิดว่าวันนี้คุณไม่ลงทุนไม่ได้แล้ว ทุกๆวันที่ผ่านไปที่คุณยังรอก่อน เดี๋ยวก่อนรอพร้อมก่อนเนี่ย ตลาดมันไปไม่รอคุณนะ นั่นคือความมั่งคั่งที่คุณควรจะได้ แต่คุณไม่ได้หยิบมันเข้ามา ผมเสียดายแทนคุณจริง ๆ วันนี้ เนื้อหาที่ดูเหมือนแสนจะ simple แท้จริงแล้วมันถูกกลั่นถูกกรองมาด้วยประสบการณ์ผมกว่า 10 ปี ไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าไปอ่านหนังสือแล้วเจอ ผมสาบานได้เลย โมเดลพวกนี้ไม่มีในหนังสือ เพราะมันเอามาจากประสบการณ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Value Stock Blueprint เป็นคอร์สที่เน้นหุ้น Value ต่างกับคุณหยงยังไงนะครับ คุณหยงเนี่ย Super Stock นะเขาเล่นหุ้นเติบโตนะครับ แต่ของเราเนี่ยเน้น Value นะ Value คืออะไร คือเวลาคุณถือหุ้น Value เนี่ยเราจะถืออย่างสบายใจรวยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการคัดเลือกหุ้น Value เนี่ยที่ถือแล้วสบายใจอ่ะมันเป็นยังไง ก่อนอื่นเรามาคุยเรื่องของ pain ก่อนปัญหาของคนในตลาดหุ้น อย่างแรกเลยนะที่ผมเจอนะจากประสบการณ์ที่บอกโอ้โหสอนมาเยอะมากเลยนะ เรื่องแรกก็คือว่าซื้อหุ้นดีแรกๆกำไร แต่สุดท้ายถือจนขาดทุน ผมว่าปัญหานี้เป็น classic case นะซึ่งวิธีแก้เนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรรู้ไหมคือการรู้เรื่องรอบ ซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเรื่องรอบมันคืออะไร ถ้าคุณเข้าผิดรอบนะมันจะกลายเป็นปัญหาที่เราเจอก็คือว่าถือหุ้นไปสุดท้ายอ้าวขาดทุนแล้วจะถือทำไมนะครับอันที่2ทำไมเล่นหุ้นมาตั้งนานแล้วพอร์ตไม่โตนะครับคืออันเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมว่าคนคุยกันเยอะว่าแบบเฮ้ยบางทีเราก็เทรดแล้วกำไรเรื่อยๆนะแต่ทำไมพอร์ตมันไม่โต ถ้าคุณมาสังเกตจริงๆเนี่ยคนที่พอร์ตโตเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่การซื้อมาขายไปนะครับมันคือการถือให้นานที่สุด ผมว่าเซียนหุ้นในตลาดเกือบทุกคนเนี่ยเขาจะมีช็อตที่ถือ แล้วทำให้เขาพอร์ตเติบโตอะอย่างหลายคนนึกว่าอย่างเสี่ยป๋องเสี่ยยักษ์เนี่ยรวยเพราะการเทรดหุ้นจริงๆไม่ใช่นะถ้าไปดูจริงๆเนี่ยช่วงที่ทำให้พอร์ตเขาโตอย่างก้าวกระโดดเนี่ยมันเป็นช่วงที่เขาถือหุ้นต่างหากนะครับซึ่งเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าไอ้วิธีการถืออย่างเงี้ย มันทำยังไงเพราะการถือหุ้นเนี่ยมันไม่ใช่วิธีการที่แบบว่าคนเข้าใจ เรื่องรอบนะครับ cycle เตรียมเงินเมื่อไหร่ในการดูเรื่องรอบเนี่ยสิ่งที่สำคัญในการใช้ดูรอบนะก็คือกราฟหุ้นซึ่งกราฟหุ้นเดี๋ยวเปิดให้ดูว่ากราฟไหนเนี่ยตอนนี้ผมแนะนำในการใช้ตัวที่ผมจะใช้ดูในเรื่องของตัว cycle เนี่ยผมจะดูเรื่องของ RSI คือราคาหุ้นเนี่ยมันจะไปเรื่อยๆนะครับมันไปขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปจากบาท10 บาท20 บาท30 40คือมันขึ้นไปเรื่อยๆไงแต่สิ่งที่ มันจะเป็นรอบเนี่ยมันคือในเรื่องของ RSI หรือ Relative Strength Index ซึ่งตรงเนี้ย พอคุณเอามาพอตเข้าใส่เข้าไปในกราฟเนี่ยคุณจะเริ่มเห็นแล้วว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมันมีรอบของมันตอนขึ้นไปแพงขึ้นไปสูงสุดยังไงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราดูกันซึ่งสิ่งที่คุณต้องเข้าใจเนี่ยเรื่องของรอบเนี่ยมันมีทั้งรอบต่างของตลาดและรอบของหุ้นรายตัวรอบของตลาดคืออะไรตลาดเราคือตลาดเซ็ตนะครับตลาดเซ็ตเนี่ยมันก็มีรอบของมันช่วงที่ตลาดถูกคืออะไรรอบที่ถูกก็อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนาะอย่างเมื่อกี้ที่บอกปี97ปี2008แล้วก็ปี2020ในปัจจุบันเนี่ยนั่นคือรอบของตลาดเวลาหุ้นถูกหุ้นถูกคือหุ้นส่วนใหญ่ในตลาดจะถูกแต่มันก็มีรอบของหุ้นรายตัวซึ่งบางอุตสาหกรรมเนี่ยหุ้นบางอุตสาหกรรมเนี่ยรอบมันไม่ตรงกับรอบตลาดดังนั้นจังหวะการซื้อเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่จังหวะที่ตรงกับตลาดทีเดียวอันนี้เราก็ต้องมาทำความเข้าใจดังนั้นอย่างแรกเนี่ยเราดูก่อนว่าไอ้รอบใหญ่รอบตลาดเนี่ยมันเป็นจุดที่ซื้อได้อย่างอีกอันหนึ่งพอเรามาดูหุ้นของเราเนี่ยที่อยากจะซื้อเนี่ยหุ้นตัวนี้ลงมาในรอบที่ซื้อได้ Value นะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วผมว่าสำคัญสุดละคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้หุ้นแต่ละตัวเนี่ยเวลาคุณดูเนี่ยการตีมูลค่าพื้นฐานของหุ้นเนี่ย คุณต้องดูอะไรบ้างมูลค่าพื้นฐานเนี่ย มันเป็นการอ่านงบนะครับซึ่งสิ่งที่ผมจะสอนเนี่ยก็คืองบการเงินทั้ง3แบบในบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยงบมันจะมีอยู่3งบนะครับอันแรกคืองบดุลงบดุลก็คือบอกฐานะของกิจการว่ากิจการนั้นเนี่ยมีความเขาเรียกว่ามั่นคงแค่ไหนอันที่2คืองบกำไรขาดทุนคือความสามารถในการทำรายได้อันแรกคืองบดุลคือมองว่า กิจการนี้แข็งแรงไหมบ้านคุณรวยไหมดูงบดุลก็รู้แล้วว่ากิจการนี้รวยหรือจนอันที่2คืออะไรไอ้คนรวยคนนี้คนรวยคนนี้มีอนาคตเปล่าถ้ามีอนาคตคือเขาสามารถทำรายได้ได้ต่อไปนะครับคืองบกำไรขาดทุนเป็นตัวบอกอันที่3ก็คือว่างบกระแสเงินสดคืออะไรคือการเช็คสุขภาพว่า คนคนนี้จริงๆแล้วเนี่ย สุขภาพเขาดีไหมเวลาเกิดวิกฤตเขาผ่านได้ไหมก็ดูในเรื่องของงบกระแสเงินสดและอีกอันที่ผมมาประกอบคราวนี้คือเรื่องของดูปองโมเดลคือการดูลึกเข้าไปอีกนิดนึงในเรื่องของ ROE นะครับซึ่ง ROE เนี่ยหลายคนถามว่ามันคืออะไรผมว่า ถ้าคุณเคยฟัง Warren Buffett เนาะ Warren Buffett จะให้ความสำคัญกับ ROE ค่อนข้างมาก Return on Equity ก็คือว่าเงินที่คุณลงไปในการซื้อกิจการมันต้องคุ้มค่านะครับตัว ROE เป็นตัวบอกและตัวดูปองโมเดลเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่า ROE ตัวนี้คุณภาพของ ROE เนี่ยมันเป็นยังไงเรามาดูกันก่อนงบดุลหน้าตาเป็นยังไงนะครับ พอเรารู้เรื่องดูปองไปแล้วเนี่ยคุณภาพ ROE คราวนี้มาดูความถูกแพงของหุ้นนะครับซึ่งสามารถดูได้จากอะไรนะครับจริงคร่าวๆเนี่ยคนก็พูดกันเยอะอยู่แล้วเนาะในเรื่องของ PE Price per book แล้วก็ Earning per share เนี่ยนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากให้คุณเห็นมากกว่านั้นเนี่ย ซึ่งคนไม่ค่อยพูดถึงคือแม้แต่ PE หรือ Price per book เองเนี่ยมันก็มีรอบของมัน ความแปลกอยู่ตรงนี้นะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าหุ้นเช่นบางตัวผมยกตัวอย่างโรงพยาบาล PE สูงมาก คนคิดว่าโรงพยาบาลเนี่ย PE สูง ตลอดมาจริงๆไม่ใช่นะ มันมีบางช่วงที่โรงพยาบาล PE ถูกก็มีหรืออย่างโรงไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้โรงไฟฟ้าเป็นหุ้นที่ PE สูงนะ แต่ในอดีตเนี่ยผมจะบอกว่าอย่างหุ้น EGCO หรือว่าราชบุรีอะไรสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่กัฟจะเข้ามานะเทรดกันที่ PE ต่ำมากๆดังนั้น เวลาคุณดูเรื่องของ PE เนี่ยบางครั้งคุณอย่าเอามวลชนมาหลอกคุณไง คือบางครั้งคุณอาจจะบอกโหหุ้นตัวนี้ PE สูงตลอดไปอาจจะไม่ใช่ไง นั้นข้อดีที่สุดเนี่ยถ้าคุณสามารถลงในหุ้นระยะยาวนะและคุณเลือกจังหวะที่ PE หรือแล้วก็ Price per book อะไรค่อนข้างต่ำเนี่ยผมว่าคุณค่อนข้างได้ ส่วนสำคัญและ หุ้น 5 ตัวที่ผมเลือกในรอบนี้คืออะไรโอ้โหฟังมาตั้งนานคือถ้าคุณฟังตลอดผมว่าคุณได้ไม่รู้กี่ตัวแล้วล่ะอันนี้มาสรุปแล้วกันนะครับขอตัวช่วยคุณหยงโห ทำไมคุณดูเรียบร้อยอย่างเงี้ย
เอาแน่นอนผมเป็นคนเรียบร้อย นะครับ
เอางี้ผมต้องมาคัดหุ้นแล้วอะว่า 5 ตัวที่ผมจะเลือกในรอบนี้มันคือตัวไหนบ้างนะครับต้องให้คุณหยงช่วยแล้วล่ะผมจะดูพื้นฐานแล้วคุณหยงก็เอากราฟมาดู
ครับ
คนที่อยากได้หุ้น 10 เด้งมันไม่ใช่คนที่ซื้อมาแล้วขายไปต้องเข้าใจ value ของมัน
เทคนิคการเข้าหุ้นที่ดีคือรู้ว่าคนอื่นมีต้นทุนอยู่ประมาณเท่าไหร่ด้วยการดูเครื่องมือที่เรียกว่า
ปัญหาของนักทุนระยะยาวเวลาซื้อหุ้นเขาซื้อไปเนี่ยราคาหุ้นไปแล้วนะสุดท้ายมันกลับมาราคาที่เดิมหรือว่าลงไปจนขาดทุนเลยเพราะว่าบางทีอาจจะไม่ได้รู้ในเรื่องของรอบราคาจุดไหนน่าสนใจปี 2020 ดีที่สุดในการซื้อหุ้นระยะยาวจุดเริ่มต้นของรอบใหม่หลักการที่ผมสอนในคอร์ส Value Stock Blueprint เหมาะสำหรับคนที่อยากเรียนวิธีการปั้นพอร์ตสร้างอิสรภาพทางการเงินของจริงนะซึ่งสิ่งที่ผมสอนเนี่ยคือ CPTV C คือ Cycle เข้าใจ Cycle ก่อนว่ารอบตลาดคืออะไรรอบหุ้นคืออะไรเข้าใจแล้วคุณจะรู้ว่าการขึ้นลงเป็นยังไง P คือ price เราต้องรู้ว่าเวลาซื้อหุ้นเนี่ยคุณกำลังซื้อในขาขึ้นหรือซื้อในขาลง T คืออะไร T คือ timing มันเป็นจุดกลับตัวของหุ้นหลายๆตัวแต่หลายคนไม่กล้าซื้อไงเพราะไม่เข้าใจว่าพอ timing การกลับตัวเนี่ยมันกลับตัวทรงไหนคุณจะซื้อแบบไหนแล้วตัว V คือ value คนที่อยากได้หุ้น 10 เด้งมันไม่ใช่คนที่ซื้อมาแล้วขายไปแต่ถ้าคุณจะวางแผนให้ซื้อหุ้นแล้วถือตลอดไปเนี่ยคือต้องเข้าใจ value ของมันการแกะงบการเงินทั้งหมดซึ่งผมจะสอนในคอร์สนี้ Value Stock Blueprint
ปัญหาของคนที่ เข้ามาเทรดหุ้น โดยเฉพาะสายกราฟ เทรดมาตั้งนานแล้ว แต่พอร์ตก็ไม่ค่อยโตสักที อย่างแรกเลย มักจะออกของเร็วเกินไป อย่างที่ 2 หุ้นตัวไหนที่มันดีแล้วอ่ะเขาก็มีไม่เยอะทำให้กำไรของหุ้นตัวนั้น มันไม่สามารถดันพอร์ตให้รวยระดับเปลี่ยนหลักได้ สิ่งที่ผมจะนำมาถ่ายทอดในคอร์ส Super Stock Blueprint เนี่ยคือ way ที่สายเทรดจะสามารถปั้นพอร์ตได้ 1 ได้หุ้นทุกรอบ อย่างที่ 2 คุณไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องเฝ้ากราฟ คุณได้เวลาชีวิตกลับมา มันมีหลักๆอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกคือการคัดหุ้น อย่างที่ 2 คือ Money Management เวลาคัดหุ้นดูอย่างแรก Earning ต้องมา มันควรจะมีกำไรเพิ่มขึ้น step ที่ 2 Free Cash Flow หรือว่ากระแสเงินสดอิสระของกิจการเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เป็นเรื่องใหม่สายเทรดไม่ค่อยพูดถึง อย่างที่ 3 เทคนิคการเข้าหุ้นที่ดีคือรู้ว่าคนอื่นมีต้นทุนอยู่ประมาณเท่าไหร่ ด้วยการดูเครื่องมือที่เรียกว่า volume profile step ที่ 4 ให้พอร์ตหุ้นเติบใหญ่ด้วย MM ถ้าหุ้นตัวไหนขึ้นต่อ คุณจะซื้อหุ้นตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาอีก คือสรุปทั้งหมดของคอร์ส Super Stock Blueprint
ถ้าใครสนใจเรียนการสร้างพอร์ตในระยะยาวมาเรียนใน Value Stock Blueprint ดีที่สุดในรอบ 10 ปี ที่คุณจะปั้นพอร์ตณเวลานี้
สายเทรดต้องการที่จะปั้นพอร์ตให้มีหุ้น Super Stock ในทุกรอบตลาดมาเรียนคอร์ส Super Stock Blueprint กันครับ
เอางี้เรียนทั้ง 2 คอร์สเลยเรามีโปรโมชั่นให้มาเจอกันในคอร์ส
ดีทั้งคู่
Value Stock Blueprint
และ Super Stock Blueprint ครับ